คลื่นกระแทกนี่หมายถึงคลื่นเสียง คลื่นเสียงเนี่ยก็จะมีพลังงานไปด้วยนะครับ คลื่นแบบนี้สามารถจะเคลื่อนที่เข้าไปในในของแข็งหรือของเหลวได้ เมื่อนิ่วได้รับคลื่นแบบนี้เข้าไปนิ่วก็จะแตกเป็นผง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะออกมากับปัสสาวะ การรักษาด้วยการสลายนิ่วด้วยคลื่นกระแทกเนี่ย ข้อดีก็คือว่าผู้ป่วยไม่จำเป็นจะต้อง ไป มีการใช้อุปกรณ์หรือเครื่องมือเข้าไปในร่างกายหรือเข้าไปในทางเดินปัสสาวะนะครับนั้นเมื่อนิ่วแตกแล้วก็จะออกมากับปัสสาวะเองเพราะฉะนั้นผู้ป่วยก็จะ ไม่จำเป็นจะต้องพักรักษาตัวนานนะครับส่วนใหญ่ผู้ป่วยเมื่อทำแล้วภายในเวลาไม่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะกลับมักจะกลับบ้านได้แล้วก็สามารถจะทำกิจกรรมได้ทุกอย่างตามปกติ